บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนวะบิฮินัสตะอีน วะลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีม อัลลอฮุมะศ็อลลิอะลาอับดิกะวะรอซูลิกะมุฮัมมัดวะอะลาอาลีฮิวะศอฮบิฮิมันตะบิฮุมบิอิห์ซานินอิลายอมิดดีนอัมมาบะด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอชุกรขอบพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับที่พระองค์ได้ประทานนิมิตให้กับเราอย่างมากมายนะครับให้เราได้นอนหลับในยามค่ำคืนนะครับแล้วก็ตื่นขึ้นนะละหมาดในยามค่ำคืนตื่นขึ้นในยามเช้านะครับแล้วก็พาตัวเรามาสู่มัสยิดมาสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในเวลาซุบฮีนะครับเป็นญะมาอะห์อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราต้องขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาอย่างมากนะครับ ถึงขนาดที่เรามองนะครับว่าส่วนมากของ ประชากรมุสลิมเนี่ยนะครับในประเทศไทยเนี่ยนะ จะ ห่างเหินนะห่างเหินกับเรื่อง การมามัสยิดการมาร่วมละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ประจำวันนะครับจริงๆแล้วมีทุกเวลาแหละครับนะแต่บางเวลาที่เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่นะอย่างเช่นซุฮรีอัสรีเนี่ยเราออกนอกพื้นที่อยู่ข้างนอกอาจจะมาไม่ทันอันก็ว่าไปนะครับแต่มักริบอิชานะครับหรือซุบฮีเนี่ยนะบางคนกลับมาถึงบ้านแล้วนะครับก็ ปลีกเวลา ส่วนหนึ่งนะครับมาทำหน้าที่ของเราโดยเฉพาะซุบฮีเนี่ยยังไม่มีใครออกไปนอกบ้านเนี่ยนะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่จะวัดศรัทธาของเราวัดอีหม่านของเรานะว่าจะจริงอย่างที่เราได้ปฏิญาณเอาไว้หรือไม่นั่นเอง นะครับอันนี้เป็นสิ่งที่เราได้ยืนยันไว้แล้วตลอดเวลานะครับว่าอินนัศลาตีวะนุสุกีวะมะฮยายะวะมามาตีลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีนแท้จริงการละหมาดของฉันการทำการภักดีต่างๆของฉันเนี่ยแล้วการมีชีวิตของฉันในดุนยาเนี่ยแล้วก็การตายของฉันเนี่ย ต้องมอบหมายเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระผู้อภิบาลแห่งสากลโลก เราให้สัจจะวาจากับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาไว้อย่างนี้ในทุกๆเวลาละหมาดนะครับแต่ว่าสิ่งที่เราจะสะท้อนให้เห็นถึงการพูดจริงของเราคือการปฏิบัตินั่นเองนะอย่างน้อยเราก็ไม่เห็นความสุขในดุนยาเนี่ยสำคัญมากไปกว่าคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะเพราะเรานั้นเป็นคนสองโลกนะครับเป็นบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเรื่องแบบนี้เรื่องทำนองอย่างนี้นะครับถ้าเราหยิบยกมาพูดบ่อยๆนี่มันก็จะเตือนตัวเราอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับเราจะระลึกอยู่ตลอดเวลาว่าเรานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะมีหน้าที่จะต้อง ทำตามที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบัญญัติเอาไว้นะครับไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราจะอยู่ในสถานการณ์ใดนะจะเจ็บป่วยจะไม่สบายนะครับก็ยังต้องทำการละหมาดนะครับจะอยู่ในภาวะสงครามนะหรือจะอยู่ในภาวะที่ปกติจะอยู่ในฐานะที่สุขสบายก็ยังต้องทำการละหมาด แต่ทุกวันนี้นะครับ มันกลับเป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามนะครับก็เป็นสิ่งที่น่าเสียดายนะครับที่มุสลิมหลายคนก็ ยังเพิกเฉยยังไม่เห็นคุณค่าไม่เห็นความสำคัญนะครับพี่น้องลองคิดดูนะครับว่าถ้าวันนี้เนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเอาชีวิตเรากลับไปหรืออายันของเรามาถึงวันนี้เนี่ยเราจะทำอย่างไรเราจะขอผ่อนเวลาไหมยาอัลลอฮฺขอผ่อน ล่าช้าหรือว่าขอผัดไปก่อนได้ไหมอย่าเพิ่งเอาชีวิตฉันไปเลยขอให้ฉันได้มีโอกาสที่มาละหมาดที่เป็นญะมาอะห์ที่มัสยิดก่อนเถอะ นะครับมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้อง ขอบคุณต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มาที่พระองค์ไม่ได้ทำให้เรานั้นไม่ลืมนะไม่ลืมภาระหน้าที่ของเราได้ทำให้เรานั้นมีความผูกพันอยู่กับพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผูกพันอยู่กับข้อบัญญัติของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกและให้เราปฏิบัติเอาไว้และเห็นความสำคัญเห็นคุณค่าของการทำอามัลอิบาดะห์ตามคำสั่งของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาและก็ตามซุนนะห์ของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมคือไม่ทำตามอารมณ์ไม่ทำตามกระแสนั่นเอง นะครับก็ขอดุอาให้พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้ยืนหยัดนะครับยืนหยัดในลักษณะอย่างนี้นะครับตลอดไปจนกว่าชีวิตเรานั้นจะหาไม่นั่นเองและเราก็พยายามต้องพยายามนะครับตอบรับคำเรียกร้องของพระองค์ในทุกๆเรื่องนะครับไม่ใช่แค่เรื่องละหมาดอย่างเดียวเรื่องการจ่ายซะกาตเรื่องการบริจาคเรื่องการอ่านอัลกุรอานเรื่องการละหมาดในยามค่ำคืนและก็เรื่องการอิสติฆฟาร์การขออภัยโทษต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมาก นะครับเพราะเราใช้ชีวิตในดุนยาเนี่ย เราใช้ชีวิตเหมือนกับเรานั้นกำลังถูกทดสอบ ว่าเราจะยึดติดกับผลประโยชน์ในดุนยามากกว่าการระลึกถึงพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือไม่เราอาจจะมีชื่อเสียงอาจจะมีตำแหน่งหน้าที่การงานสวยหรูอาจจะมีเงินมากมายมีคนนับหน้าถือตาแต่มันจะมีประโยชน์อะไรล่ะถ้าเราเนรคุณก่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราไม่รักษาอามานะห์ต่อของพระองค์ที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ ได้สั่งใช้ให้เรากระทำไว้ นะครับ แค่ดีก็ได้รับการยกย่องสรรเสริญจากมนุษย์ด้วยกันนะซึ่งมันไม่สามารถที่จะให้คุณให้โทษอะไรกับเราได้นะเวลามีหน้ามีตามีตำแหน่งหน้าที่มีเงินมีทองคนเขาก็นับหน้าถือตายกย่องนะครับแต่เวลาตกแล้วทุกสิ่งอย่างหมดสิ้นไปแล้วเนี่ยเขาก็ไม่มอง นะครับ แต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมองเราตลอดนะ อยู่ในสายตาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตลอดนะครับว่าเรานั้นจะทำอย่างไรนั่นเอง พี่น้องครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในอัลกุรอานนะครับในซูเราะห์อันนูรนะครับในอายะห์ที่37ถึงบ่าวของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานะ ที่ตระหนักที่ระลึกถึงพระองค์อยู่ตลอดไม่ว่าเขาจะทำอะไรอยู่ที่ไหนนะครับจะมีตำแหน่งหน้าที่ใหญ่โตหรือจะเป็นพ่อค้าเป็นนักธุรกิจอะไรก็แล้วแต่เขาไม่ได้ลืมเลยนะผลประโยชน์ในดุนยามันมากมายขนาดไหนก็แล้วแต่นะครับแต่เขานึกตลอดเวลาว่าเขานั้นเป็นบ่าวของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาถึงเวลานั้นเขาก็จะต้องเข้าหาพระองค์นะทำการละหมาดทำการสุญูดต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในซูเราะห์อายะห์ที่37นะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่าริญาลุลลาตุลฮีฮิมติจาระตุนวะลาบะยุนวะลาบะยอุนอันซิกริลลาห์วะอิกามิสศอลาติวะอีตาอิซซะกาฮ์ยะคาฟูนยาวมันตะตะกัลลบุฟีฮิลกุลูบ วัลอับซอรนะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่าตรงนี้บรรดาชายที่ผู้ที่เขาทำการค้าและก็การขายนะก็คือคนที่เราทำธุรกิจทำธุรกิจการค้าการขายก็รวมถึงธุรกิจอะไรอย่างอื่นด้วยที่มันมีผลประโยชน์หรือจะเป็นงานรับจ้างหรือจะเป็น อาชีพอิสระอะไรก็แล้วแต่นะครับที่เขาทำการค้าและก็การขายเนี่ยกิจการที่เขาทำสินค้าที่เขาทำงานที่เขาทำนั้นน่ะไม่ได้ทำให้พวกเขานั้นหันห่างออกจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็การดำรงละหมาดและก็การจ่ายซะกาต นะครับ เนี่ยอัลลอฮ์จั่วหัวเอาไว้อย่างนี้เลยว่า ผู้ที่ทำการค้าขายการค้าและการขายเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ทำให้เขาหันห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮ์เลยไม่ว่าจะมีผลประโยชน์มากมายขนาดไหนก็แล้วแต่จะโครงการ5ล้าน10ล้าน100ล้านพันล้านนะผลประโยชน์อาจจะมากมายแต่มันถึงเวลาที่เขาต้องรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วเขาก็หยุดแล้วก็ไปรำลึกถึงอัลลอฮ์ไปทำการละหมาดไปทำความสุญูดขอบคุณอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับตามกำลังความสามารถของเขานะครับ เขาไม่ได้หันคือการค้าการขายเนี่ยธุรกิจเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาลืมอัลลอฮ์เลยนะครับแล้วก็เขาดำรงละหมาดแล้วก็จ่ายซะกาต ละหมาดเขาก็ไม่ขาดซะกาตเขาก็จ่าย ตรงนี้สำคัญมากเลยครับเรื่องซะกาตเนี่ยทุกวันนี้บางคนแทบจะลืมไปแล้วเอ๊ะเราจะมีต้องจ่ายซะกาตด้วยเหรอเอ๊ะเรามีซะกาตจะจ่ายไหม นะครับพี่น้องต้องคิดนะครับวันนี้รายได้ที่เราได้รับมาในแต่ละเดือนในแต่ละปีเนี่ยมันเป็นเงินเท่าไหร่นะครับแล้วถ้ามันครบนิศอบคือครบ จำนวนครบอัตราแล้วก็ครบรอบปี เป็นเงินที่เหลือจากการใช้จ่ายเนี่ยนะ เราจะต้องจ่ายซะกาต นะครับ 2.5% ให้กับคนที่ถูกกำหนดว่าคือคน8จำพวกพวกฟากีรมิสกีนนะแล้วก็อีก 5-6 จำพวกที่ถูกระบุเอาไว้นะครับอันนั้นเป็นเงินของเขานะไม่ใช่ของเรา นั้นหลายคนนะยังเข้าใจผิดนะครับบางทีเก็บกักเอาไว้บางคนเลี่ยงด้วยเลี่ยงหาทางเลี่ยงไม่จ่ายซะกาตก็ยังมี นะครับคนมุสลิมเรานี่แหละครับพยายามเลี่ยงบาลีนะ มีการ เหมือนล่าข้าวสารกันนะเข็นกันไปเข็นกันมานะอากูสระกออากูตะลิมอรูยูอย่างเงี้ยนะครับที่ผ่านมามันเป็นอย่างนี้ นะข้อเท็จจริงมันเป็นอย่างนี้ที่ทำกันนะคือเลี่ยงกันนะคือถ้าไม่ยอมจ่าย นะไม่ยอมจ่ายซะกาตให้ไปให้กลับให้ไปให้กลับถือว่ามันเป็นการเคลื่อนไหวและมีการให้ไปจ่ายกลับมายังไม่ครบนิสอบ อันนี้เขาเรียกเล่นละครเนี่ยหลอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจริงๆแล้วหลอกได้ไหมหลอกไม่ได้ นะ วันนั้นจะต้องไปถูกคิดบัญชีนั้นทรัพย์สินสินทรัพย์ต่างๆที่เก็บสะสมเอาไว้นี่แหละแล้วไม่ยอมจ่ายซะกาตเนี่ยในวันอาคิเราะห์เนี่ยพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะเอาอันนี้เราไปเผาไฟนะครับแล้วก็มานาบ ที่หน้าผากมาทาบที่แผ่นหลังแล้วก็นาบที่สีข้างของเขา เพื่อให้เขาได้ลิ้มรสถึงสิ่งที่เขาสะสมเอาไว้ไม่ยอมจ่ายซะกาตไม่ยอมบริจาคนั่นเองนะ อันนี้แหละเป็นสิ่งที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเราในอัลกุรอานแล้วนะครับแต่สำหรับคนที่การค้าและก็การขายเนี่ยไม่ได้ทำให้เขาลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลยเขาระลึกถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลานะครับเขาดำรงการละหมาดแล้วก็จ่ายซะกาตเพราะอะไรอัลลอฮ์บอกนะครับว่ายะคอฟูนะยามันตะตะกัลละบู ฟีฮิลกุลูบวัลอับซอรนะครับ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยกลัววันที่หัวใจและสายตาเนี่ยจะเหลือกลานในวันนั้น นะครับ เขากลัวนะกลัวหัวใจและก็สายตาจะเหลือกลานคือกลัว ด้วยความกลัวเมื่อเห็นการลงโทษของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเกิดขึ้นในวันอาคิเราะห์แล้วเขากลัวเหลือเกิน นะครับเพราะไม่มีทางที่จะหนีไปได้แล้ว นะก็คือในวันอาคิเราะห์วันแห่งการตอบแทนเพราะฉะนั้นอันเนี้ยเป็นสิ่งที่เราจะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลาพี่น้องอย่าลืมนะเราอายุ30 40 50 60โดยเฉพาะคนอายุเลข5เลข6เนี่ยต้องคิดมากๆแล้วนะ เวลาเราได้ยินข่าวเนี่ยว่ามีญะนาซะห์เนี่ยเราก็คิดว่าผู้ตายเนี่ยขณะที่เขามีชีวิตอยู่เนี่ยเขาก็คิดว่าเขาอยากอยู่อีกนาน เขาอาจจะอยู่ในดุนยาอีกหลายปีนะยังไม่น่าจะตาย แต่ที่ไหนได้พอวันรุ่งขึ้นก็จบชีวิตแล้ว เพราะเราไม่รู้นะครับไม่รู้วันสุดท้ายของเรานี่จะมาถึงเมื่อไหร่งั้นทางที่ดีที่สุดก็คือ เตรียมตัวให้พร้อมการระลึกถึงความตายเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เรานั้นหัวใจของเราเนี่ยมันจะอ่อนโยนลงมันจะไม่แข็งกระด้าง นะครับเราต้องคิดว่าเหมือนที่รอซูลบอกไว้นะครับว่าให้เราทำงานในดุนยาเนี่ยเหมือนจะเรามีชีวิตอยู่ตลอดไปให้ทำอย่างขยันขันแข็งวิริยะอุตสาหะอดทนนะมุ่งมั่นนะอย่าเกียจคร้านนะครับอย่าดูดาย นะแต่ให้ทำงานอาคิเราะห์เนี่ยเหมือนเราเนี่ยจะจบชีวิตในวันรุ่งขึ้นแล้วโอ้เราเวลาเราไม่มีไม่มากแล้วพรุ่งนี้เราอาจจะต้องจบชีวิตแล้ววันนี้ทำก่อนนะจะละหมาดจะมาละหมาดมัสยิดจะอ่านอัลกุรอานจะบริจาคนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องเตือนเราอยู่ตัวเราอยู่ตลอดเวลาเลยเหมือน ผู้ที่ทำการค้าการขายที่เขาไม่ลืมอัลลอฮ์เนี่ยเขาบริจาคเขาละหมาดเขาจ่ายซะกาตเนี่ยเพราะเขากลัวนะกลัววันที่หัวใจและสายตาเนี่ยจะเหลือกลานในวันนั้น ก็คือวันแห่งการตอบแทนวันที่ไม่มีใครช่วยใครได้แล้ววันนั้นเอง นะครับอัลลอฮ์บอกนะครับว่า ลิยซีฮุมุลลอฮุอัฮซะนะมาอามิลูวะยซีดะฮุมมินฟัฎลิฮินะครับอัลลอฮ์บอกว่าเพื่ออัลลอฮ์จะทรงตอบแทนพวกเขาอย่างดีเยี่ยมนะตามที่พวกเขาได้กระทำไว้ นะและพระองค์จะทรงเพิ่มให้พวกเขาอีกจากความโปรดปรานของพระองค์ นี่คือคำมั่นสัญญาที่พระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกสัญญาไว้ในอัลกุรอานนะเราจะต้องศึกษาเพื่อให้รู้เพื่อเราจะได้เข้าใจ ถ้าเรารู้และเราเข้าใจแล้วมันก็จะเกิดอีหม่านแล้วปฏิบัติ นะครับนี่คือเป้าหมายของอัลกุรอานให้เราศึกษาให้รู้ ให้เข้าใจแล้วก็นำไปปฏิบัติมันก็จะเกิดพลังเกิดความศรัทธาในอัลกุรอานนั่นเองนะครับเมื่อเราบอกว่าเพื่ออัลลอฮ์จะตอบแทนพวกเขาอย่างดีเยี่ยมอัลลอฮ์จะให้อย่างดีเยี่ยมเลยไม่ต้องกลัวนะครับสิ่งที่เราทำนะทั้งละหมาดทั้งจ่ายซะกาตทั้งการรำลึกถึงพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่ตลอดเวลามันก็จะเตือนตัวเราไม่ให้ทำความผิดกระทำความชั่วจะไปคดโกงเขาไม่ได้เดี๋ยวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาผิดอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเอาโทษนะครับจะไปเบียดบังเขาจะไปยักยอกหรือจะไป หลอกลวงเขา ก็ทำไม่ได้เพราะพระองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นทรงรู้ นะทรงรู้นั่นเองเขาก็จะทำการค้าอย่างซื่อสัตย์ตรงไปตรงมา ไอ้ตรงนี้แหละครับสังคมทุกวันนี้มันหายากนะครับ มันเป็นสังคมยุคดัจญาลจริงๆนะครับมีการหลอกล่อช่อฉนหลอกให้ไปลงทุนตัวนู้นหลอกให้ไปลงทุนตัวนี้แล้วก็เชิดเงินหนีไป อย่าว่าแต่คนที่ไม่ใช่มุสลิมแม้แต่คนมุสลิมเองที่มีพฤติกรรมแบบนี้ก็มีเยอะนะครับเพราะฉะนั้นจะต้องดูให้ดีดูให้รอบคอบนะครับเวลาเราจะตัดสินใจทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับต้องดูว่ากิจการหรือธุรกิจที่เราจะไปลงทุนกับเขาเนี่ยนะต้นน้ำต้นทางมันเป็นอย่างไรกลางทางมันเป็นอย่างไรและสุดท้ายปลายทางมันเป็นอะไรแล้วผู้ที่มาชักมาชวนเราเนี่ยเขามีประสบการณ์แค่ไหน เขามีความตั้งใจจริงมีความจริงใจและที่สำคัญที่สุดคือมันมีหลักประกันอะไรบ้างนะครับ ที่จะไม่ทำให้เรานั้นถูกฉ้อฉล อันนี้เราสำคัญมากนะครับทุกวันนี้ ขบวนการพวกนี้มันจะหลอกลวงได้ก็เฉพาะคนที่มีความเรียกว่าอะไรมีความโลภในทรัพย์เท่านั้นนะ ขาดความระมัดระวัง ยิ่งทุกวันนี้นะครับมัน มีข้อมูลอยู่ในเฟซเยอะแยะเลย บริการให้กู้เงินด่วนเงินแรงต่างพวกนี้นะ ให้กู้เลยนะไม่ต้องมีหลักทรัพย์ค้ำประกันไม่ต้องมีอะไรนะ 30,000 40,000 50,000 แต่ต้องโอนตังค์ให้เขาก่อนนะเพื่อเข้าบัญชีโอนไปสัก10,000 20,000อะไรต่างพวกนี้แล้วเขาจะโอนกลับโดนหลอกทุกราย นะไอ้ประเภทแบบนี้นะเยอะเลยเพราะฉะนั้นต้องดูให้ดีเพราะอันนี้เป็นสิ่งที่เราถึงบอกว่านะให้เรานั้นระมัดระวังแล้วก็ขอความคุ้มครองต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮฺบอกพระองค์จะตอบแทนพวกเขาอย่างดีเยี่ยมตามที่เขาได้กระทำเอาไว้นะครับเขารำลึกถึงอัลลอฮฺเขาละหมาดเขาจ่ายซะกาตเขาทำความดีนะครับเขาตอบรับพระบัญญัติของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องนะครับอัลลอฮฺบอกว่าพระองค์จะทรงเพิ่มให้เขาอีกจากความโปรดปรานของพระองค์ไม่ใช่ให้แค่นั้นนะทำหนึ่งให้10เพิ่มให้อีกถึง700เท่าหรือมากมายเท่าตามแต่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะประสงค์ก็เป็นไปได้นะครับอัลลอฮฺบอกนะครับว่าวัลลอฮุยะรซุกุมมะยะชาอุบิฆอยริฮิซาบและอัลลอฮฺนั้นทรงประทานปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์โดยปราศจากการคิดคำนวณนี่คือพระเจ้าของเรา นะครับบุญคุณอันใหญ่หลวงตรงนี้สิ่งที่เราได้รับเนี่ยอัลลอฮฺจะประทานปัจจัยยังชีพแก่ผู้ที่พระองค์ทรงประสงค์โดยปราศจากการคิดคำนวณ นะครับให้เรามีความมั่นใจ บางทีเราอาจจะขาดแคลนบ้างอะไรบ้างนั่นคือการทดสอบจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือบางทีเราอาจจะทำงานไม่สำเร็จบ้างล้มเหลวบ้างนั่นแหละคือการทดสอบจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เรานั้นจะต้องยอมรับน้อมรับแล้วก็ปรับแก้ไขแล้วก็ขอความช่วยเหลือจากพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องเราคิดดูชีวิตเรานะครับเมื่อ10 ปีที่แล้วเนี่ยเราก็บอกโอ้โหเราแย่เหลือเกินนะทำอะไรก็มันไม่สบายสักทีไม่สำเร็จสักที แต่นี่อยู่มาถึง10 ปีนี่อยู่มาได้ยังไง นะถ้าพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นไม่เมตตาไม่ช่วยเหลือ นะครับอันนี้แหละครับเป็นสิ่งที่เราจะต้องคิดนะต้องคิดนะครับอย่างน้อยๆเนี่ยเราก็มีชีวิตอยู่มามีอาหารการตื่นเช้ามามีอาหารรับประทานนะมีสุขภาพที่ดี นะครับสามารถที่จะเดินเหินไปไหนมาไหนได้แล้วก็มาสุญูดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้นั่นแหละเป็นเนียมัตอันยิ่งใหญ่แล้วนะครับบางคนมีทรัพย์สินมากมายแต่ไปไหนไม่ได้เลยต้องนอนป่วยติดเตียง หรือมีโรคประจำตัวที่ลำบากกับเขาอะนะครับจะหายใจนี่ยังลำบากเลยแทบจะขาดใจบางคนนี่ การนั้นก็ต่างครับนั่นเป็นสิ่งที่เรานั้นจะต้องระลึกอยู่ตลอดเวลานะครับว่าการที่พระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้เราได้มีสุขภาพที่ดีนะครับแล้วก็มีความสามารถที่จะมามัสยิดมีความสามารถที่จะทำอามัลอิบาดะห์ต่างๆเนี่ยอัลฮัมดุลิลละห์ ให้เราขอบคุณพระองค์อัลลอฮฺตะอาลาให้มากๆนะครับส่วนริสกีที่เราจะได้รับมากบ้างน้อยบ้างอันนั้นเป็นสิ่งที่ถูกกำหนดเอาไว้แล้วแต่เราก็มีความ จำเป็นที่จะต้องกระทำที่จะต้องจัดหาเพราะเรามีอามานะห์มีความรับผิดชอบอยู่ นะครับตรงนี้แหละและพระองค์อัลลอฮฺตะอาลานั้นจะเป็นผู้ประทานความสำเร็จให้นั่นเองนะครับก็ขอให้เราทั้งหลายนั้นได้ ตระหนักให้มากนะครับแล้วก็ยอมรับในกติกาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วก็อย่าได้หลงลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าเราจะทำอะไรที่ไหนจะทำธุรกิจอะไรจะค้าจะขายอะไรก็แล้วแต่จะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่นะ ไม่ลืมอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่หันห่างจากการรำลึกถึงอัลลอฮฺด้วยกับการละหมาดการจ่ายซะกาตและก็การทำความดีอื่นๆทุกอย่าง เพราะเรากลัวเหลือเกินกลัวว่าวันนั้นมาถึงเนี่ยวันแห่งการตัดสินวันแห่งการสอบสวนวันแห่งการตอบแทนแล้วเนี่ยสายตาแล้วก็หัวใจนี่มันจะเหลือกลานเพราะความกลัวนะครับแต่ไม่ต้องห่วงเพราะอัลลอฮ์บอกแล้วว่าพระองค์เนี่ยจะตอบแทนให้อย่างดีเยี่ยมเลยตามที่เราได้กระทำเอาไว้นะและพระองค์ก็จะเพิ่มมาอีกจากความโปรดปรานของพระองค์ นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราน่าจะต้องมั่นใจแล้วก็มีความ ตระหนักให้มากๆนะครับ ตราบใดที่เรามีลมหายใจมีชีวิตอยู่เนี่ยนะครับเราจะตอบรับคำเรียกร้องของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกๆเรื่องนะครับไม่ว่าเราจะทำอะไรอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่และขอพระองค์ได้โปรดปกป้องคุ้มครองพวกเราเนี่ยให้พ้นจากการกระทำความผิดให้พ้นจากการกระทำในสิ่งที่เป็นมะซียะห์ต่างๆหรือสิ่งที่เป็นสิ่งที่อัลลอฮฺและรอซูลทรงห้ามเอาไว้นั่นเองนะครับก็ฝากพี่น้องไว้ตรงนี้ครับ อะกูลุกอลิฮาซาฟัสตัฆฟิรุลลอฮ์ซีมะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีนมินกุลิซัมฟัสตัฆฟิรูฮูอินนะฮุวัลฆอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์